สวัสดีครับ วันนี้กินแถวบ้านจะพาไปลองชิมอาหารเวียดนามที่ร้าน Song Nhi ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ St Leonards กันนะครับ ได้อาหารที่สั่งไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เมนูแรกที่ผมสั่งวันนี้ก็คือข้าวมะเขือเทศกับไก่อบ ข้าวที่เอาไปผัดกับมะเขือเทศก่อนเอาไปหุง เสิร์ฟคู่กับไก่อบหนังกรอบๆ ทีนี้มาชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้าง อร่อย อีกหนึ่งเมนูที่ผมสั่งมาก็คือไก่ผัดตะไคร้ที่เสิร์ฟคู่กับผักสด และเส้นขนมจีนลวกมาด้านล่างครับ วิธีกินเนี่ยก็ง่ายๆมากเลยครับ แค่ราดซอสลงไป คลุกให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราผสมซอสและทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ย มาชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้าง อร่อย